โอ้เต้นยับขนาดนี้น้ำหนักไม่
เต้นยาก คืนนี้ไม่ใช่ลายนะฮะ
ขึ้นนี่ก็ขึ้นนี่ก็ไม่ใช่เต้นแล้วล่ะพูดจริง
เจอไหม
อะไร
เจอกิ๊บไหม
เธอเอาไปแล้วไง
อย่ามามั่ว
Set me on fire
เธอเอาไปแล้วไง
เอาไปแล้วอะไรล่ะ
น้ำเอาไปแล้วโอเคปะ
โอ้ยขาแขนสั่นว่ะ
เดี๋ยวตีตาย
อืมเหมือนกัน
เซ็ง
มือสั่น
เฮ้อ แค่นั้นแหละ
เฮ้ออะไรล่ะ ใครต้องงอนกันแน่ทำหมูเพาหายอ่ะ
ไม่ได้หายโอเคปะ
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็น้ำเอาไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตี
น้ำเอาไปแล้วเว้ยเมื่อเช้าเราเราติดแล้วถามจันดิ
เอาไฟให้หมด
เมื่อเช้าพี่ติดป่ะจัน
ติดอะไรอ่ะ
จัน เมื่อเช้าพี่ติดกี่ป่ะ
เห็นไงก็เห็นเหมือนกันแล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะตอนเนี้ย
ตอนเปลี่ยนภาพอ่ะ
ก็น้ำเอาไปไง
เดี๋ยวตี ยังอีก
ไม่ฉันไปเจออยู่ที่ใครสักคนหนึ่งนี่
น้ำเอาไว้เว้ยแล้วปล่อยให้เราหาคือแบบบ้าหรอ
หึ หึ ยังอีก
น้ำไว้ไหนเอามาดิ
เป็นไฟหมดแล้ว
เขาบอกเวลาทะเลาะกันอย่าขึ้นเสียง
อะไรอ่ะ
ขึ้นเตียง
ขึ้นเตียงดีกว่า
น้ำน้ำ
คิว ดูค่ะ
เฮ้ย
ไปทะเลาะกัน
ไปบ้า
พี่นั่งนี่เร็วๆเดี๋ยวไปด้วยกันเร็วกินเสร็จไปเลยไม่ไหวละหลายวันละ
จริงๆเขาบอกอย่าขึ้นเสียง
ใช่อย่างเดียวลากปุ๊บเดี๋ยวหาย
อย่ามาอย่ามาหยาบ
อาจจะไม่ขึ้นเสียงอย่างเดียว
คืนดีเลย
แหมมันหมดมั้ง
ล้างจานของน้อง
มันหมด
เขาอยาก
ชิ้นเดียวมันหมดมั้ง
หมด
แล้วคนอื่นก็ไม่ได้กินเลย
คิวแม่ง
ทะเลาะกันทำไมพี่
แต่ขึ้นเสียงขึ้นเสียง
บอกว่าทะเลาะกันอยากขึ้นเสียงไง
ก็มาขโมยเป็นไฟเขาคืออะไร
น้ำอยู่ไหน
อยู่ไหนคืออะไร
ทะเลาะกันในเรื่องของกิน
อยู่ไหน
ต้องให้โวยบ่อยไหมอยู่ไหน
อยู่ไหน
ทะเลาะกันทุกวันเรื่องของกินเนี่ย
อยู่ไหนเอามาคืน
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ตักใหม่ได้ปะวะ
น้ำเอาดีๆไม่ขำแล้วโกรธละ
ตัวเอง ใครไม่ขำกันแน่เอ็ม
โกรธแล้วจริงๆเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลก
โอ๊ย
อย่าโดนซ่อมแทงนะ
ไม่ตลกเอาคืนมาด้วย
วอต
เอาคืนมา
เอาคืนมา
ไปเอามาคืนไปเอามาเลยไปตามหา
ไปเอามาคืนเราด้วย
ออกไป
หาอะไรกันปะ
มาซะ
ไม่ต้องเลย
ออกไป
น้ำไม่ตลก
แม่ทำของคนอื่นเขาหายแล้วมาทำเป็นแบบว่าตามหาว่าอยู่กับเขา
น้ำ
ดูอะคนเรา
ไปเอามาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะไม่คุยด้วยสองวัน
ไม่ทำอะไรเนี่ย แล้วแต่ศรัทธาเลยเอ็ม
ใช่เอาใช่ป่ะ
จะเอาใช่ปะ
เอาใช่ป่ะ
จะเอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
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 อืม
ได้
เอา
นี่อะไรเนี่ยอาบน้ำหรือฉีดน้ำหอม หรืออาบน้ำหอม
ใครเขาเหรอ เขาหอมธรรมชาติ
อร่อยมากเลยอะคิว
ไม่ถนัด
กลิ่นตัวเป็นยี่ห้อเลยนะ บูการี ใช่ปะ
แล้ว
ปลาหมึกอร่อยมาก
เปล่าเปล่าของน้อง
จริงเหรอชอบกินอ่ะ
เออ
จิ้มไหนพี่
ไอ้น้องมันก็ไอ้น้องมันก็บูการีนี่
no
อะไรบุกาลี่
ไปนั่งไกลๆเลย
What
ใครมานั่งก่อน
ไปนั่งไกลๆ
ใครมานั่งก่อนไป
เรานั่งก่อน เรานั่งก่อน
ไป
เรานั่งก่อน
เอ็มไป เอ็ม
อะไรอะไรนะ
ไป
ได้
พี่ครับขอเพลงหน่อยครับ
อาจารย์อาจารย์เออไม่รู้
ได้นั่งกับคิวก็ได้
โน่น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 
นั่งกับคิว
โน่นโน่นโน่น
นั่งกับคิวทำไม
แล้วแต่
ได้
คิวพาขึ้นเตียง เดี๋ยวนี้คิวมันก็เริ่มแบบไม่ไม่ไม่น่าไว้ใจอ่ะ
มันไม่มีอะไร
ระวัง